สวัสดีครับพบกับผมแล้วก็ช่อง VchaiBlog นะครับวันนี้ยังอยู่กับงานอดิเรก ช่วงเกษตรสร้างสุขนะฮะแสวงหาความสุขจากการปลูกต้นไม้นะฮะตอนนี้ <laughs> การขยายพันธุ์ต้นไม้ของเราเยอะแล้วเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆนะฮะ วันนี้มีต้น เป็นไม้ฟอกอากาศอีกต้นหนึ่งที่เพิ่งซื้อมา กระถางละ50 บาทนะครับชื่อว่า ว่าน ลิ้นมังกรต้นลิ้นมังกรนะครับนี่ ลักษณะของต้นลิ้นมังกรประมาณนี้ ขยายพันธุ์โดยการแยกหัวแยกหน่อตรงนี้หรือปักชำใบเอาใบมันไปปักชำมันเป็นพืช อวบน้ำอีกประเภทหนึ่งมันจะมี เป็นลายๆนะฮะเขาเรียกว่าลิ้นมังกรลักษณะประมาณนี้ ลิ้นมังกร เป็นพืชที่ฟอกอากาศ เป็นพืชเป็นต้นไม้ฟอกอากาศเขานิยมปลูกไว้ในบ้านในที่ทำงานเอาใบมันเนี่ยปักลงแช่น้ำหรือว่าเอาลงดินเป็นกระถางเล็กๆสวยๆก็จะเป็นอีกพืชทางเลือกสำหรับคนที่ดูแลสุขภาพก็คือตัวลิ้นมังกรนี่แหละวันนี้เราจะมาขยายพันธุ์นะฮะก็คือแยกหน่อที่มันโผล่ออกมาเนี่ยลงดินบ้างแล้วก็ใส่กระถางบ้างแล้วก็ตัดใบมันแช่น้ำอยากให้ดูต้นไม้ที่เราเพาะนะฮะตอนนี้ก็เริ่มเติบโตแล้วก็จะมีต้นผักเลินอันนี้ได้มาตั้งแต่ แรกๆอันนี้ก็เริ่มออกรากแล้วก็สวยแล้ว ผักเลินนะฮะนี่ผักเลิน เป็น ความสุขเล็กๆอย่างหนึ่งที่เราได้ปลูกต้นไม้แล้วเขาโตนะฮะผักเลิน โรสแมรี่นะฮะโรสแมรี่พอลมหนาวมาเนี่ยก็ต้องขาดไม่ได้คือโรสแมรี่ เริ่มงอกแล้วก็เติบโตเหมือนกันแล้วเพิ่งเราลงดินไปวันก่อนนั้นก็คือตัว เปปเปอร์มินต์อันนี้คือเปปเปอร์มินต์ลักษณะ เปปเปอร์มินต์นะฮะ และที่อยากจะให้ดูก็คือ เปปเปอร์มินต์เนี่ยผมเอาไป แช่น้ำคือเอามาแช่น้ำไว้แบบนี้ทีเนี้ยมันออกรากเฉยเลย เห็นไหมมันจะมีรากมันอยู่ตรงนี้ เนี่ยเปปเปอร์มินต์มีรากนะฮะนี่ เนี่ยพร้อมที่จะเอาลงดินให้เราปลูก อันนี้เปปเปอร์มินต์ที่เราแช่ไว้ มันจะออกราก นะฮะคล้ายๆสะระแหน่นั่นแหละแต่เป็นสะระแหน่ฝรั่ง แล้วก็อันนี้จะเป็น ปะการังสายรุ้ง ก็เริ่มออกแล้วเหมือนกัน เริ่มโตเริ่มสวยแล้ว ที่เราเพาะพันธุ์ไว้ ครับผมเดี๋ยวเราจะมาขยายพันธุ์ ต้น ลิ้นมังกรนะครับ ลิ้นมังกรจะเป็นต้นที่ เป็นไม้อย่างนี้ลักษณะประมาณนี้เป็นไม้ฟอกอากาศนะครับเป็นไม้ฟอกอากาศแล้วก็ไม้เป็นอย่างนี้ ก็วิธีการก็ไม่มีอะไรยากเราก็เตรียม อันนี้เป็น กระถางทั่วไปนะฮะแล้วก็รองด้วยแกบเราจะขยายพันธุ์กันทั้งหมด2วิธีการก็คือการปลูกด้วยดินแล้วก็การแช่น้ำนะครับใช้ดินดำปกติทั่วไปในการขยายพันธุ์นะครับดินดำก็จะเป็นถุง อยู่แล้วเราก็ซื้อเป็นถุงๆนี่แหละไม่ต้องไปผสมเองหรือถ้าผสมเองมันก็จะลดต้นทุนหน่อยอันนั้นสำหรับทำแบบทำขายเป็นอุตสาหกรรมใหญ่ๆเป็น ธุรกิจนะฮะแต่อันนี้เราปลูกเพื่อที่จะ เอาไว้ฟอกอากาศแล้วก็ขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆ เป็นไม้พุ่มขนาดเล็กๆนะครับลิ้นมังกรเนี่ย เอาดินใส่ลงไปให้เต็มกระถางนะฮะ ให้เต็มกระถางเลย เป็นดินดำดินปลูกทั่วไปนะครับ โอเคเรากดดินให้แน่น เก็บดินนะฮะจากนั้น เดี๋ยวจะขออนุญาต ตัดต้นใหญ่ๆเนี่ยเพื่อจะแช่น้ำก่อนนะครับเราจะตัดกิ่งที่มันใหญ่ๆที่มันสวยๆหน่อยเพื่อจะไปแช่น้ำแล้วก็ประดับเอาไว้ในห้องนอนนะฮะมันจะเป็นต้นไม้ที่แปลกหน่อยคือ มันจะปล่อยออกซิเจนในตอนกลางคืน ตัดอย่างนี้นะฮะ ตัดอย่างนี้ อย่างนี้มันจะได้2กิ่ง นะฮะแล้วก็ตัด เลือกมาฝั่งนี้หน่อย เอาสวยๆนะเอาสวยๆหน่อย อันนี้สวยหน่อย ออกลายๆ แล้วก็ ไอ้ใบมันเนี่ย เราสามารถปักลงดินแล้วก็มันจะเกิดรากตรงนี้นะฮะ ได้เหมือนกัน มันขยายพันธุ์ง่ายต้นนี้คือพูดง่ายตายยากนะ มันค่อนข้างตายยากเหมือนกัน โอเค ตอนนี้เราได้ ใบลิ้นมังกรนะฮะ ประมาณนี้ จากนั้นเรา แช่น้ำนะครับแช่น้ำ เดี๋ยวเทน้ำหน่อยน้ำมันเยอะไป เราก็จะแช่น้ำไว้อย่างนี้นะฮะเดี๋ยวมันจะออกรากเดี๋ยวมันจะออกรากเราแช่น้ำไว้แบบนี้ กระจายใบหน่อยไม่ให้มันกระจุกนะครับ นี่ไง เนี่ยมันก็จะออกรากทิ้งไว้ประมาณ1 เดือนเดี๋ยวมันจะออกรากตรงเนี้ย มาหาอาหาร มันจะออกรากของมันเองนะฮะถ้าเราทิ้งไว้1 เดือนอะ หรือไปตั้งไว้ในห้องนอนก็ได้อันนี้คือต้น ลิ้นมังกรนะฮะ อีกวิธีหนึ่งที่คนนิยมคือการแยก หน่อมัน แยกหน่อนะฮะแยกหน่อก็ดึงออกมาดึงหน่อออกมาเลย มันจะเป็นหน่ออยู่เห็นไหมแล้วก็ ต้องใช้มีดไหมเนี่ย <laughs> เพราะรู้สึกว่ามันจะอันนี้เกินไปเอาลงดินก็ได้นะเอาลงดินก็ได้ครับผม อ่ะ อันนี้มีรากอยู่ มีรากอยู่พอได้นะครับ หักไปแล้ว นี่ไงหน่อมันกำลังเกิดอีกเยอะเลยอ่ะ อันนี้ได้อยู่มีรากนะฮะโอเคเราเอา2ต้นเดี๋ยวอันนี้จะไปฝังดินนะฮะเราต้องไปฝังดินแยกแล้วก็ฝังดินไว้ อ่ะเราจะ มาดึงแยกหน่อนะเพื่อขยายพันธุ์ อันนี้1ต้นละ อันนี้1ต้นนะครับ อ่ะ2ต้นละแล้วก็3ต้น4ต้นนะครับ โอเคทีนี้ตรงนี้เราจะปักลงดิน อันนี้ก็หน่อมันนะเราปลูกได้นะครับ เราจะปักลงดินตรงนี้ ผ่านรากมันหน่อย อ่ะ นี่นะฮะอันนี้ยังมีรากอยู่นะครับผมยังมีรากอยู่ยังสามารถหาอาหารได้ ปักดิน โอเคนะฮะ จากนั้นก็ ถมดินนะครับ โอเคเรียบร้อย อันนี้เราก็จะเอาไปฝังดินนะฮะขุดหลุมแล้วก็ฝังดินลงไป ก็เรียบร้อยนะฮะสำหรับลิ้นมังกร นี่ เรียบร้อยนะครับ ครับวันนี้เราก็มาขยายพันธุ์ต้นลิ้นมังกรนะครับเรียบร้อยแล้วนี่1ต้นที่เราใส่ใน กระถางสีดำนะฮะรอมันเติบโตขึ้นเรื่อยๆกับอีกพวกหนึ่งก็คือแช่น้ำไว้ประมาณเดือนหนึ่งแช่น้ำเดือนหนึ่งมันจะออกรากตรงนี้แล้วมันจะโตแล้วเราค่อยเอามาลงดินนะฮะเป็นไม้ที่ปลูกง่ายที่สุดละ <laughs> ไอ้ลิ้นมังกรเนี่ย นี่ลักษณะประมาณนี้นะครับลิ้นมังกร ลองดูนะฮะอันนี้เอาไป ไว้ในห้องนอนห้องครัวหรือ โต๊ะรับแขกอะไรก็ได้นะมันเป็นไม้ที่คายออกซิเจนในตอนกลางคืนทำให้เราแบบปลอดภัยสดชื่นนะฮะเพราะออกซิเจนก็ จำเป็นสำหรับเราในการหายใจตัวนี้นะไอ้ลิ้นมังกรเนี่ย แล้วอีกส่วนหนึ่งที่เยอะๆเนี่ยผมก็ไปปลูกไว้หน้าบ้านละให้มัน โตให้มันขยายพันธุ์นะครับแล้วก็วันนี้ก็ขยายพันธุ์ต้นเปปเปอร์มินต์อีกทั้งหมด4ต้น นะฮะเปปเปอร์มินต์ที่เราแช่น้ำไว้แล้วมันก็ออกราก แช่น้ำไว้แบบนี้นะฮะแล้วมันก็ออกรากเนี่ยอันนี้กำลังแช่ไว้ความจริงอันนี้เราไปตั้งไว้ตาม โต๊ะอาหารโต๊ะกินข้าวนะฮะหรือ อะไรนะ ห้อง ที่เราต้องการกินน่ะโต๊ะทำงานโต๊ะคอมอะไรเงี้ยได้นะฮะเป็นเล็กๆอย่างเงี้ยมันจะให้กลิ่นอ่อนๆสดชื่นเหมือนกัน โอเคนะครับวันนี้ ช่วงอยู่บ้านแล้วก็ทำการเกษตรนะครับ ตอนนี้ ต้นไม้เยอะมากเลย <laughs> ที่บ้านเรากำลังโต มีแต่ไม้ที่ส่งกลิ่นหอม แล้วก็ไม้ที่มีประโยชน์ทั้งนั้นเลยนะฮะ ทั้งตัวฟอกอากาศเอง ทั้งตัวให้กลิ่นบำบัดฟื้นฟูเองนะครับ วันนี้ลาทุกท่านแล้วกับ การเพาะต้นมังกรนะฮะ ต้นมังกรอีกหน่อยนี่คงเยอะมากเลยต้นไม้ <laughs> นะครับ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่อง VchaiBlog นะครับ วันนี้ลาทุกท่านแล้ว สวัสดีครับ